ดาบตำรวจดวงฤทธิ์หนอชัยวงศ์ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอสารภีมีชายคนหนึ่ง ซึ่งแกเมามาก ปรากฏว่า ไปเที่ยวหา สาวหญิงสาวบริการเนี่ยนะ
นายคนนี้เมามากหิ้วผู้หญิงค้าบริการมาด้วยพอมาถึงตรงนี้
พี่ไปส่งบ้านไม่ต้องห่วงไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้องน้อง พี่ว่าออเดิร์ฟลูกชิ้นก่อนดีไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ก็แล้วแต่พี่เถอะค่ะ
เอ้ยเสียงหวานเจี๊ยบนี้น่าเลี้ยงจริงๆ
นั่นเดินเลี้ยวเข้าไปเลยครับงงสิไม่งงได้ไงครับก็ไอ้นายขี้เมาเนี่ยมันสามีเจ๊ลูกชิ้นเลยล่ะครับเอาเงินที่เจ๊ขายลูกชิ้นเนี่ยเที่ยวไปหิ้วผู้หญิงบริการแถมพามาซื้อลูกชิ้นเจ๊อีกแหมจำเจ๊ไม่ได้ด้วยนะ มันเมามากนะเนี่ย
เฮ้ยจะเอาอะไรเอาอะไรบอก
เต็มแกไม่สิเนี่ยมาช่วยดูทีสิเนี่ยใช่ผัวฉันไหมวะเนี่ย
เหมาหมดร้านเลยก็ได้นะ
ช่วยดูหน่อยชัดเลยครับแหมเจ๊มันมาซะเจ๊ไม่แน่ใจเลยครับต้องหาคนมายืนยันจะไม่แน่ใจทำไมก็ผัวเจ๊นั่นแหละครับแต่มันเมา
จ่ายเองเลือกเอาเลือกเอา
ว่าใช่นะพี่ ฉันก็ว่าใช่เฮ้ยแล้วนี่มันโง่หรือมันบ้ากันแล้ววะเนี่ย
ฮอทดอกฮอทดอก อันนี้ย่างร้อนๆเฮ้ยเร็วๆที่คนจะซื้อลูกชิ้นเนี่ย
ยังอีก
แกเอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาหมดนี่เลยโอ้ยจริงไหมจ๊ะตัวเอง
หมดเลยไม่พอ มันต้องมีของแถมอีก
เห็นไหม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 
มีแถมด้วยเหรอครับ
พี่เป็นคนหน้าตาดีไงไปไหนมีของแถมตลอดไม่ต้องกลัว แล้วแม่ค้าจะแถมอะไรล่ะ
นั่นฟังต่อมาเลยครับของแถมคมกริบ
เอ้ย
ดูให้ชัดๆสิว่าใคร
เลย จำได้ยัง
ก็แม่ค้าขายลูกชิ้นน่ะ
ยังจำไม่ได้อีกทั้งมีดทั้งเขียงนี่พร้อมเลยมันยังจำเมียไม่ได้
ฮะนอกจากเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นแล้วเป็นใครอีก
นั่นชัดๆใกล้ๆติดๆเลยล่ะนั่นน่ะ
ชัดเลย
จำได้สักทีเถอะ
เมีย
กระเจิงกระจายอยู่ไม่ไหวแล้วเอ้ยเมาขนาดจำเมียไม่ได้เนี่ยมันน่าฆ่าคนทำเหล้านักว่าไหม
พอเดินมาเจอเมียแกซึ่งแกจำไม่ได้ว่าเป็นเมียแกซึ่งขายลูกชิ้น ปรากฏว่าแกเหมาลูกชิ้นเมียตัวเองแล้วไปให้ สาวบริการเมียโกรธไล่มีดโต้ฟัน
ขอขอบคุณดาบตำรวจดวงฤทธิ์หน่อชัยวงศ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่10 เวรสภ.สารพีเจ้าของเรื่องเหมาลูกชิ้นเมียเลี้ยงสาว